สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวก่อนจัดส่งให้ลูกค้าเชียงใหม่นะคะ คันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ ISEKI นะคะห้าศูนย์ศูนย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ โช้คค่ะ กระตุกค่ะ เชือกต้องตึงมือก่อนกระตุกนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพรวนดินสาดดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ปรับสูงต่ำแฮนด์ค่ะ บีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนหมุนแฮนด์นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะที่บีบ เราจะไปหมุนตอนที่เราสาดดินนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรตารี่ค่ะ ระบบนะคะก็จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็น low high นะคะ ส่วนของเหลวนะคะ เราถ่ายให้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบพรวนดินกันเลยค่ะ ข้อดีของคันนี้นะคะ ก็คือสามารถถอดโรตารี่นะคะ ไปลากสาลี่หรือพ่วงอุปกรณ์การเกษตรอื่นๆได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สั่งจองรถพรวนไว้นะคะ เราก็จะทำให้ตามคิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ หมุนแฮนด์ได้เลยค่ะ เวลาหมุนแฮนด์นะคะ ต้องดูอย่าให้สายพวกนี้พันกันนะคะ มันจะทำให้ ลูกค้าเคย เอารถไปนะคะ แล้วก็หมุนแฮนด์แบบรอบเลยค่ะทำให้สายพันกันบางทีเครื่องมันอาจจะไม่ติดนะคะ ถ้าสายพันกัน แล้วก็ยกกระบังขึ้นค่ะ เวลาสาดดินนะคะ ยกเกียร์ค่ะ สาดดินดีมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาดูรถได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ เก้าหกสี่ เก้าสองเก้าหนึ่ง ค่ะ มีทั้งรถพรวนดินล้อเดียว ล้อคู่นะคะ แบบพรวนสาด รถตั๊กแตน รถดีเซล รถตัดหญ้านะคะ รถแพงโกล่า สอบถามได้ค่ะ เราจะให้ลูกค้านะคะ มัดจำและส่วนที่เหลือสามารถเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดินแข็งแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์กดดับค่ะ แล้วก็กดค้างไปนะคะ จนกว่าจะดับค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ